สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Marty rungsai นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตี้จะพาทุกคนมาดู Van Gogh Alive นะคะ เป็นงาน Exhibition ของ Van Gogh นะคะ ที่ไอคอนสยาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ในงานนะคะ มีประมาณ 16 ห้องนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพห้องนอนในเมืองอาลฟ์บ้านสีเหลืองที่แวนโก๊ะอาศัยอยู่กับเพื่อนชื่อโกแกงนะคะ ใน Exhibition เนี่ยเขาก็จัดให้เป็นห้องนอนจริงๆ ให้เราได้เห็นกันเลยนะคะว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้จะเป็นรูปชื่อ The Red Vineyard นะคะ เป็นรูปที่แวนโก๊ะเขาขายได้ในราคา 400 ฟรังก์ รูปดอกทานตะวันของแวนโก๊ะนะคะ มีถึง 7 รูปนะคะ ซึ่งแต่ละรูปเนี่ยบ้างก็วาดที่ฝรั่งเศสบ้างก็วาดที่เยอรมันด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมให้เราแบบวาดรูป สอนวาดรูปแวนโก๊ะนะคะ เป็นการสเก็ตรูป กับอีกอันนึงนะคะ จะเป็นการระบายสีอะคริลิกคลาสละ 990 บาทนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จบ session วาดรูปไปนะคะ ก็ได้มานั่งพักแล้วก็รีวิวว่างานที่มาวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ คือบัตรเนี่ยก็จะมีหลากหลายราคาเลย ตั้งแต่แบบราคา VIP ที่จะได้ของที่ระลึกด้วย แต่ว่าวันที่ตี้มาของที่ระลึกมันหมดไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ไปซื้อแค่ตรงที่แบบช็อปธรรมดาเท่านั้น ไม่ได้แบบของขวัญที่เป็น Exclusive ที่เฉพาะบัตร VIP บัตรที่เราซื้อเนี่ยราคา 990 บาทนะคะ เข้ามาเนี่ยเขาก็จะแบ่งห้องเป็นโซนๆเนาะ มีประมาณ 16 ห้อง ซึ่งในรูปที่เขาเอามาโชว์ไม่ได้มีแค่รูปเนาะ มีการเล่นลูกเล่นหลากหลายแบบ เช่น เอาแบบรูปภาพ เอาเสียง หรือว่าจัดแสดงรูปภาพให้เป็นแบบของจริงๆ แบบ มีฟางหญ้าจริงๆ มีต้นทานตะวันจริงๆ ซึ่งทำให้เราแบบรู้สึกประทับใจมาก แล้วก็ด้วยประวัติของแวนโก๊ะที่เราได้แบบ ไปศึกษามาก่อนหน้านี้เนาะ ก็ทำให้เรารู้สึกแบบอินกับเขามากๆเลย เหมือนเขาไม่ได้รับรู้ความโด่งดังที่แบบเขามีหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตลงไปแล้วอะไรเงี้ย ก็หลังจากที่ดูก็รู้สึกแบบมันไม่ใช่แค่รูปภาพเนาะ มันสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกของเขาในแต่ละช่วงด้วย ซึ่งแวนโก๊ะเนี่ยเป็นคนที่ วาดรูปแบบเยอะมากๆเลย มีประมาณแบบ 2,000 กว่าชิ้นงานที่เขาได้ทำไปนะคะ แบบระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีอะ แล้วเขาแบบสร้างสรรค์ผลงานมา จนมีผลงานที่แบบจริงๆรูปภาพทั้งหมดแบบ 2,000 ชิ้นน่ะ อย่างที่บอกแล้วตอนเนี้ยคือราคาของแวนโก๊ะอะ รูปภาพต่างๆ อย่างเช่นรูปหมอหรือว่ารูป Starry Night รูปต่างๆที่แบบเราเคยเห็นผ่านตากันแล้วอะ ตอนนี้แบบมีมูลค่าหลักแบบหลายร้อยล้านดอลลาร์แล้วอะ ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นสิ่งที่เขาได้รับอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้แบบประวัติของแวนโก๊ะเนาะว่าเขาแบบมีประวัติอะไรอะในงานเนี้ยเขาก็จะมีแบบประวัติสั้นๆให้เราอ่าน แล้วก็ผลงานแต่ละชิ้นให้ดูด้วยคำอธิบายต่างๆ ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ